สวัสดีค่ะ
大家好，我名字叫ประภาดาไก่แก้ว 学习在贝伦学校。
แม้เราเกิด แตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงพุทธรักษานันตาศึกษาอยู่โรงเรียนบ้านเปียงหลวงค่ะ
ใจตรงกัน ผูกพันด้วยสามัคคี
ตอนนี้เราอยู่กันที่ป่าชุมชนบ้านเปียงหลวงตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแหง
รวมกายใจ เมตตาช่วยเหลือน้องพี่
จังหวัดเชียงใหม่
ความปราณี
เป็นโครงการ 1 คน 1 ต้น 1 ฝน
ล้วนมีไม่เคยจืดจาง
โดยทางอำเภอเวียงแหงได้ร่วมบูรณาการทุกภาคส่วน
เพราะเราเกิด มาก่อความดีทุกคน
ในการร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยการปลูกต้นไม้จำนวน 1,000 ต้นเรามารับชมบรรยากาศกันค่ะ
คอยเตือนตน ฝึกใจไม่เดินหลงทา ง บรรเทาภัยไกลๆอดทนทุกอย่าง เดินตามทางของคนสู้จนสุดแรง
ตอนนี้เราจะสัมภาษณ์ท่านนายอำเภอเวียงแหงถึงความสำคัญในกิจกรรมในครั้งนี้กันนะคะ
ทำความดีกันด้วยหัวใจ
สวัสดีค่ะ
เรา
ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านนายอำเภอเวียงแหงถึงความสำคัญในกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
คนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง
ครับกิจกรรมที่ทางอำเภอ
ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน
และร่วมกับ ภาคีเครือข่ายใช้คำว่าทุกส่วน และที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องจิตอาสา
เสียสละ ประโยชน์ส่วนตนทุกคน
ที่อยู่ตรงหน้าที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ
ดังบรรพชนสร้างไทยให้เราสำราญ
เป็นกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับ
คือแรงใจ
เนื่องใน
ก้าวเดินต่อไปแสนนาน
โอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
เอาแรงงาน
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทดแทนบุญคุณแผ่นดิน
นะครับ จุดที่เรายืนอยู่นี้นะครับ เป็นตำบลเปียงหลวงนะครับ
แม้เราเกิด
การปลูกต้นไม้ปลูกป่าในวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งก็คือ
แตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี
ในเรื่องของการส่งเสริมอนุรักษ์
รวมกายใจ
รักษา
เมตตาช่วยเหลือน้องพี่
ทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะป่าไม้
ความปราณี
เวียงแหงเราเป็นพื้นที่ต้นน้ำ
ล้วนมีไม่เคยจืดจา ง
ของลำน้ำสำคัญ
เพราะเราเกิดมาก่อความดีทุกคน
อย่างเช่นลำน้ำแม่แตง นะครับจำเป็นที่จะต้องปลูกจิตสำนึก
คอยเตือนตนฝึกใจไม่เดินหลงทาง
ให้กับพี่น้องประชาชนได้ร่วมกัน รักป่าปลูกป่าหวงแหนป่า
บรรเทาภัยไกลๆอดทนทุกอย่าง
นะครับ และกิจกรรมที่2นะครับก็เป็นวัตถุประสงค์ที่ 2ก็เป็นเรื่องของการ
เดินตามทาง ของคนสู้จนสุดแร ง
แสดงออกถึงความจงรักภักดี
ทำความดีกันด้วยหัวใจ
ของพระสงฆ์นิกร ชาวเปียงหลวง ชาวเวียงแหง
เรา
นะครับ
คนไทยรวมใจทุกแห่ง
ก็เป็นกิจกรรมที่ เรามีจิตอาสาร่วมกัน
รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง
ที่จะ มาทำกิจกรรมในวันนี้ให้สำเร็จครับขอบคุณครับ
ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชท
ขอบคุณค่ะ
เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้เข้าร่วมกิจกรรม
าน เสียสละ
ว่ามีความรู้สึกอย่างไรต่อกิจกรรมในวันนี้กันค่ะ
ประโยชน์ส่วนตนทุกคน ดังบรรพชนสร้างไทยให้เราสำราญ
ขอสอบถามว่ามีความรู้สึกอย่างไรต่อกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
คือ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็ดีใจค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะในกิจกรรมการปลูกป่าในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็มีทั้ง หัวหน้าส่วนราชการนะคะทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะรวมถึงตัวคุณครูเองนะคะเป็นคุณครูจากโรงเรียนบ้านเปียงหลวงนะคะดีใจค่ะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาปลูกป่านะคะเนื่องด้วยว่าป่าชุมชนเนี่ยเป็นพื้นที่สำคัญนะคะที่
ทำความดีกันด้วยหัวใจ เรา คนไทยรวมใจทุกแห่ง
ชาวบ้านเราได้ใช้ประโยชน์นะคะเมื่อเราได้ตัดต้นไม้ไปใช้ประโยชน์แล้วนะคะเราอย่าลืมที่จะมาปลูกป่าเพื่อทดแทนให้ป่าของเรานั้น
รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่ง อาสาพระราชทาน
อุดมสมบูรณ์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ทำความดีด้วยหัวใจ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับพวกเราใหม่ในกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะ
เรา คนไทยรวมใจทุกแห่ง
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน